สวัสดีจ้าแฟนคลับทุกคน มื้อนี้คลิปนี้ยายจาไมก้าพาม่วนเด้อจ้าเด้อพาเข้าโคกเข้าป่า
สวัสดีครับ
มาหาหยังตาทอง
ต้นมันละพี่น้อง
เออตาทองมากวนมันเด้อจ้าเด้อแฟนคลับสุผู้สุคนทางในหรือต่างประเทศจ้าหรือแฟนคลับทั่วโลกจ้า
มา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 พี่น้องมา
เขามาแล้วก็อย่าลืมติดตามกด ติดตามกดเป็นกำลังใจให้ยายในเด้อจ้าจะได้เท้า
หัวบักนี่
หัวบักใหญ่เลยตาทองพอหัวมันโอ้ยปลาทองเรากวนเราเห็นเครือใหญ่บ่นี่ พี่น้อง เอากะเบิ่งมาลุ้นเบิ่งตาทองสิได้หัวใหญ่สิได้หลายบ่มื้อนี้
ปา
ปา
ดหัวมัน
ดพี่น้องหัวมัน ปืดปืดปืดหมาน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  หนึ่งเจ้านี่เครือหนึ่ง นี่พี่น้อง เครือมันห้อย นี่เครือหนึ่งพี่น้องโอ้ปาด
เขาคนให้ยังบอกเครื่องก็ได้
เขากลนอย่างปาดเครือนี่ ใหญ่เลยพี่น้อง อือให้ผมจะหาเบิ่งหมอง เจ้านี่เด้ปาดเครือ อ๋อ
นั่น
ลุ้นเบิ่ง
มากระทอนอีก
เฮ้ย เขา บ่มีที่เท่าเครือบางไงแล้วบ่มีว่ะเออ
มันบ่ลงเนาะมันบ่ลง
มันก็มีโตลงบ่ลงไปใส่เลยเนาะพี่น้องไป ลุยสู้ป้ามาเมื่อยในกันบัดนี้ก็ตาทองกับยาย เอา
ยายสิเมื่อยจังได๋ยายถือแต่
โอ้ยยายบ่หูกล สู้เท่าสู้
ยังว่ามาเมื่อยกับยายนะวะ
<laughs> อ่า
ปาด
นี่พี่น้องเปิด
ปาดหัวสันๆปุ่มๆ
นี่ เออ ยายก็ว่าผิดว่าถึกหมานหมานหมานเพิ่นว่า กลมา <laughs>
คนมันกะหมานเลยพี่น้อง ยายเราเว้า
โอ้ยขอโทษขออภัยด้วยจ้า
เรา
สไตล์ของยายเป็นแบบนี้แหละว่าผิดว่าถึกเนาะพี่น้องแต่แต่เกิดพุ่น
ก็ก็เล่าว่าแต่ต่อป้า
เออ เนาะพี่น้อง
<laughs> หมานหมานเรา
<laughs> โอ้ย สไตล์ยาย เท่าก็ ลงหน้าลงหลังเนาะพี่น้อง เออ เกิดมา ฉลาดฉลาดหักบ่หูหยัง <laughs> ฮะ
หัวปุ่มๆพี่น้อง
นี่ หัวปุ่มปุ่ม
ปุ่มคือใหญ่
อ๋อตะทองกล ยายก็สิพักผ่อนกินน้ำก่อนยายหิวน้ำแห้ง ให้ตาทองกล ยาย กลบ่ได้ดอกมื้อนี้ยายเป็นจะได้ดอกจุกจุก มื้อใดยายก็บ่เคยกลดอกมีแต่ตาทองกลเนาะพี่น้อง กดอันนี้ให้ยายนี่เด้อกระตาทองกำลังลุยกลมันอยู่ <laughs> มันหอยนี่แซ่บได้พี่น้อง อืม เฮ็ดหวานก็แซ่บเฮ็ดหยังก็แซ่บ กันกลได้เนาะพี่น้องเนาะเออเทื่อสิได้พี่น้อง สู้กันจนว่า โซ่มา เฮ้ย
เนา
เออ
เนา
มันเน่านะ มันเป็นหร่องน้ำเลยก็ว่าสิเน่าเถ่านี่เห็นบ่
บ่มีหยังลูกไป
เออมันเป็นหร่องน้ำพี่น้อง ท้องเรากล สามสี่ห้า หลุมด้วยจ้านี่เรากลกล้องไว้อยู่หนึ่งสองสามสี่ห้า อุ้ยตัวหักก็มีแต่ท้องโปะกลกล้องไว้ด้วยจ้าเด้อ ยายบ่ได้เห็นให้กล ยายบ่ได้เห็น <laughs> มองแต่ท้องกลนี่เอากลเดี๋ยวเราก็ถมหนึ่งสองสาม สี่ห้า ห้าหัว หกหัวเนาะจ้าเนาะ ท้อง ไห
พี่น้อง
นี่พี่น้องหัวใหญ่ๆงามๆเลย
หัวปุ่มๆแล้วสิของมันเป็นตาหาวตาหาวก็ตาหาว
เออ โอ้ <laughs> ไปกลไปเรื่อยๆเนาะพี่น้อง ต่างคนต่างแตกสะกันไปอีกอ่ะ
บ่ถึงบ่ถึงท่านถึงดอก
ไป ถึงยังเท้า
จักเงามันอยู่ทางไหน ดินมันเยอะ
ตัวนี้เขาเอิ้นดินหยังเท้านี่
ดินชาย
ดินทรายกลง่ายเนาะ เอามีตัวห้อยเขากลเนาะเท้า
มันจะกลนหมดแล้วเนาะพี่น้องเนาะน่ะ
อืมมันเล็บบ่แน่เห็นบ่พี่น้องมันบ่ไข่
เห็นบ่มันหัก มันหัก
นั่น มันหักนะเท้า
จ้า
อืม เบิ่งพี่น้อง
หมอยมันหลาย
<laughs> เขาบอกได้ว่าหมอยคนขนมัน นั่น
หมอยหญ้า
เห็นบ่
หมอยหญ้าโปกออกมานี่
พี่น้อง นั่นนั่นเห็นบ่ เออ
หัวมันพี่น้อง
จะได้กะ
ให้
คนไปฉันว่าเล่มไปฉันว่าเนาะเถาเนาะ
หัวหัวใหญ่
ห่อนแห้งเนาะเถาเนาะ เบิ่งบรรยากาศพี่น้อง กลางดงกลางป่า ใช่ก็มากกาบจึงคือเก่า เนาะพี่น้องเนาะ หมองก้นมันกับแถวกาบจึงเลยจ้า
หักต่อ ไปทางใด
กาบเจิงจังหวัดสุรินทร์ โยนโยนมาทางพี่เลยจ้าทางสังขะพี่
เมื่อท่านถึงดิ
แต่ยายไปบ่หอดสังขะ เอา อืมอืมอืม เฮ้
โอ้ยค่อยๆกระแสงามเนาะพี่น้องเนาะ
ยนั่น เอ อ หัวใหญ่ๆเลยเนาะเจ้าเนาะ
หัวแข็งๆจุบปุบอยู่
สำนีแค่นี้โอ้ยเฮ็ดหวานแสบดีเนาะพี่น้อง
จ้า
หัวหน่อยผสมกันเป็นสันเลยเนาะจ้าเนาะ
หัวเล็กหัวโต
เออหัวเล็กๆ <laughs> หัวใหญ่ด้วย <laughs> ว่างไว้เดี๋ยวขอยสิไปเก็บ กวนว่างกวนว่าง เนาะพี่น้องกวนมันก็คือกวนมันนั่นแหละว่างไว้ <laughs> กองไว้อีกแล้วด้วยจ้านะ สองสามหัวตาทอง กวนว่างไว้เก็บมาใส่กระตาเถา
ใส่กระต่ายเด้อพี่น้องเด้อ
หนึ่ง สอง สาม สี่ห้าหัวด้วยจ้าปาดมาเถอะละกำละกำพี่น้อง เออ นี่เห็นบ่พี่น้องนี่ ได้หลายแล้วได้หลายแล้วไปไปกลนไปเรื่อยๆเอากระตาไป
มามามา มา มาตาตาตา ตาตา มันเชื่อม
อืม พี่น้องตาทองคุณเป็นปลาปลาไปเลย ลุยมาเลย ยายว่าให้เบิ่งมือชุลุมดอกจ้า
ถ้าหักหมดเนาะ
ข้าหากใหม่ตาทองมา เราเทียนี้เราก็กวนกล้องไหวยายก็ไปถ่ายเอาเนาะจ้าเนาะ ไปไปเรื่อยๆ
ใหญ่ยังขาบ่ถึง ก็เลยคานมาได้
<laughs> ข่อยเจ็บขาไหมเจ้าออกหอนขาแห้งแห้งไหม มือนี่ สู้ได้บ่เท่าสู้ได้บ่ สิได้พ่อได้ต้มบ่มือนี่ จังไดก็สู้เลยเนาะพี่น้องเนาะ ขอให้แต่พี่น้องเป็นกำลังใจให้ยาย ยายเฮ็ดหยังกะอันนี้ยายนี่เด้อ ยายสู้มา ใกล้มือนี่
สู้ มาโดน
อยู่แถวบ้านก็เฮ็ดก็ห่าง มันก็บ่มีหอนหมองสิโกนบ่มีโคกมีปลาเนาะจ้าเนาะ ยายก็เลยมาใกล้หากนมัน นำ หากนมันเลยหาเห็ดด้วยใดอันใดเอาอันนั้นเนาะจ้าเนาะ เอา นั่นพี่น้องขันยายเดี๋ยวเว้าก็จังสีว่าปาดแต่ทองว่า เออ หัวใหญ่ๆงามๆเลย
ลูกขี้ดินเด้อพี่น้องลูกขี้ดิน
นี่ เห็นบ่พี่น้อง เออ เอาของไว้ใส่เลยเท้า ค่อยเก็บเข้าไป ใส่ นี่ เห็นบ่พี่น้อง
โอ้ย เสียมสีเอาหน่อยนึง
นั่น กองไว้อีกเท้าเอากองไว้อีกเออ นี่ได้สองหัวแล้วเนาะจ้าเนาะ อีกแล้วที่จ้า สามหัวแล้ว
เป็นจะได้กับเมื่อยแหละเนาะ
ไป <laughs> ให้กดกล้องไว้ได้จัก อืมพี่น้อง อืม เบิ่งเอาแต่ทองกดกล้องไว้ได้บ่ได้เลยนี่ลูกเปิดหัวงามๆ เปิดพี่น้องเออ เจ๋วเจ๋วเจ๋ว เอาคุ้มเบิ่ง นี่พี่น้องกล้องไว้อีกล่ะกล้องหนึ่ง ไอ้สองหัวตัวนี้ <laughs> ไปคุณไปเรื่อยๆ ให้เท้า อืม
นักจึงได้
หาจุดใดที่เท่า
ข้าหากใหม่เด็ด
อืม
อืม
พี่น้องหัวเก่ามันก็ยาวหัว ใหม่มันก็ ไง ยายสิเก็บใส่ ตาให้ตาทองก่อน นี่ สามหัว ไห
งาม
นี่
ทำปุ๊บปุ๊บพี่น้อง
เออมาเท่าหายเบิ้ง <laughs> นั่น ใส่กระตาเลยเดี๋ยวคอยเก็บไปตัวที่เจ้ากล้องไว้ใส่กระตาก่อนจ้านี่เห็นบ่กำหนึ่งอีกละจ้า เปิด จุหัวใหญ่ๆงามๆเลย บริเวณ เอาคนไปเรื่อยๆเท่า นี่เห็นบ่พี่น้อง นี่ ใส่กระตาอีกก่อนด้วยจ้านี่ ปาดพี่น้องขึ้นเนือบเนือบเลยพี่น้องเอ้ย นี่ นั่น เยี่ยม <laughs> รักนะจุ๊บจุ๊บเออเอินหัวหน้า
หัวหน้า เม็ดว่ะ
<laughs> ไอ้อืม เออเออ น
อือี่ งามเลย
เปิดหัวใหญ่ๆงามๆมึงเขื่อมันเป็นตาหัวงามอีดีเลยเนาะพี่น้องเนาะ เปิดเขื่อใหญ่ นี่
เครื่อง
ขันเครือใหญ่กับหัวใหญ่หัวงามขันเครือเบี้ยมันก็ค่อยเล่ม <laughs> นี่
หัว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 มัน ลึกแกะ
นี่
อือ
เอองามงาม <laughs> เพิ่นม่วนเพิ่น
อารมณ์ดีนะพี่น้อง
เออมื้อนี้เพิ่นอารมณ์ดี
ก็เลยพร ให้พี่น้อง
โอ้ย
ย่าย
ลำเบิ่งจักก่อน
ย่ายกะลาคายน้ำกลนเนาะพี่น้อง
ไอ้เฒ่านี่
หัวใหญ่ๆหน่อยๆงามๆ
<laughs>
มันดูห้อง ขาดหมด
นะ กดกล้องไว้อีกละจ้ากล้องไว้นะเดี๋ยวค่อยไปเก็บใส่เก็บใส่
แหน่
นานฮักอีกพี่น้อง นี่ กดกล้องไว้อีกแล้วเด้อจ้านี่ นี่ มีตัวหัวใหญ่ๆงามๆเนาะพี่น้องเนาะ ของเรากดกล้องไว้พี่น้องเอ้ย แม่เบิ่ง ไปพูนกดไปพูนดิพูน ปาดปาดเรากดกล้องไว้เบิ่งยายเจ้าใส่กระตายอีกเด้อจ้าเด้อนี่ นี่ เออ เออหลายหลายปอดบาทละอันนี้เทื่อละกำอีกแม่พี่น้อง เอ้ยเบิ่งทีละเกือบเต็มกระตาละ พี่น้องเอ้ย เห็นบ่นี่ เห็นบ่เห็นบ่พี่น้อง ปอดตาทอง
ให้พี่น้องมาเบิ่งกัน
เออมาเบิ่งเด้อพี่น้องนี่ นี่ ได้หลายแล้วได้หลายแล้วสิเต็มกระตาละ ได้ ได้สำเร็จก็เอาเนาะพี่น้องเนาะ หัวงามๆอยู่พี่น้องนี่ ยายได้ราคาหาโลละได้นี่ เออเนาะพี่น้องเนาะกระตานี่สิถึงบ่พี่น้อง นี่ ตัวนี้ ได้อยู่สองโลเกือบถึงสามแล้วเนาะพี่น้องนี่นี่เห็นบ่นี่พี่น้องเออกระตานี่หาโลพุ่นแล้วเนาะพี่น้อง ไปกวนไปเรื่อยๆก็กวนทั้งพุ่นเมื่อยบ่ยายสวย <laughs> เห็นบ่พุ่น
ซอยในเด้อคันบ่เมื่อย
อืมซอยในเด้อคันบ่เมื่อย กินซอยอยากไปเสร็จแล้ว
ซอยโกนน้ำ
นี่ดิตาทองกำลัง ไหเขา บ่ต้องกล้องไว้ดอกมา
เอาอีหลีแล้วหัวบ่แม่นหัวน้อยแหม
ไห นั่นเห็นบ่พี่น้อง มาเอาใส่กระตาให้ <laughs> นี่
นั่นเห็นบ่
ไงนั่นเห็นบ่
หัวยาวๆคือมันสับปะหลัง
เออ ขาวเนาะขาวบัวชัวเลย
ขาวจั๊วะเลย
ขาวจั่วหน้าเจี๊ยเลยเนาะพี่น้องเปิดจะขืบ
ขาว ขาวคือยาย
เออ <laughs> คือไงได้เถา
โอ้ย
หักอีกจ้อย เออ
แม่นหัวมันเป็นอะไรดอก มันบ่ลง
หัวมันเป็นหน่อยๆยังเหี่ยว <laughs> นี่โอ้มันหักบอกย่างครึ่งหนึ่งผู้ใดเถา
บ่แม่น
ตี
คนบ่ได้กับใดบ่นั่นสิไปเมื่อยเฮ็ดอีหยัง
เออ เอาเจ้าก้นข่อยสิก้นซอยเจ้าก่อนจักอันนี้ข่อยนั่ง โดดหลายข่อยมีแห้งแล้วข่อยสิก้นซอยเจ้า
อืม
เออ สวัสดีจ้า
ทางไหนหัวใหญ่
ยายสิก้นซอยตาทองเด้อ นี่
ทุกคน
บ่หูเลยเนาะนี่พี่น้องนานยายก้นนี่ ได้คือกันเนาะพี่น้องหัวใหญ่ๆงามๆยาวๆปึ๊ด
นะ
ปัดติงปัดปัดติงปัด <laughs>
ใหญ่ปัด
เพิ่นเออเพิ่นก้นได้ นี่
ใหญ่ได้จังใหญ่ปัด
ตาทองไปทางพุ่นแล้ว
ขนาดว่าบ่เห็นมีมใส่จะหลือไปเอา
<laughs> ยายยายเหลือบัวมิมดอก ยายย่านเห็นบ่มือนั่นบ่เจ้าละแล่น กลุ่มที่ไปเน้องพี่น้องเนาะอืมยายบ่เคยเอามิม <laughs> อายายสวยได้หลายอยู่ตัวละนี่ ไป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  <laughs> โอ้ยเบิ่งยายสวยมากวนมันเด้อ คนอยู่เมืองนอกเมืองหน้าลูกสาวเราก็อยู่เมืองนอก พี่สาวเราก็อยู่เมืองนอก ยายสวยได้หลายอีหลีมื้อนี้ โอ้มีแต่คนนอก เออ อาดนี่เด็ดเต็มกระตา อือ โอ้เดี๋ยวหัวใหญ่ๆงามๆนี่
หัวยาวงาม
หัวยาว มามา
หัวน้อยๆเหี่ยวๆคือเจ้าของ
พี่น้องเห็นบ่นี่นี่พี่น้อง เห็นบ่พี่น้อง บรรยากาศมื้อนี้ ลมเย็นดี นี่หัวใหญ่ๆงามๆป๊าดพี่น้อง
นี่
อือ
นี่แหละคือมันขาว
หัวใหญ่ นะ อีพอกู
เออ
เออ
นี่นี่
นี่ นะ โอ้ยพี่น้องนี่หัวใหญ่ๆเลย นี่
หัก
หักที่เท่าโอ้ยบ่สุดสัก
ซัด งาใหม่เรื่องหักเลยเนาะ
ที่เท่า อืมป๊าดพี่น้อง โอ
หัว้ใหญ่ๆงามๆ
ย ลง หลุมบักยางไง เออหมานมาเอานี่หมานหมานพุ่นละ
หมันคือเก่า
ได้อยู่ด้วยจ้าเด้อหมานคือเก่า ว่าแต่สิบ่มีเครือเนาะเจ้าเห็นแต่ห้อยเขากลนหมดเนาะ
คนแน่มันก็ย่างแน่น่ะเนาะพี่น้อง
กลนแน่ย่างแน่ภาษาเด้อพี่น้องหมดปลาหมดดงเนาะพี่น้องเนาะ ไป
เมาคือกัน
ไป ยังเมาแดด
หลุมใดตัวหลุมใดดอกนี่
ข่อยหิวน้ำไหมเฒ่า
นี่นางกับกินละ
น้ำหมดแล้วนะ รถใกล้บ่เฒ่านี่
เบิดบ่ บ่นี่นางไป
นะ ข่อยสิไปกินน้ำก็เด้อ
ตัดไปถือบ่
เออถือบ่ถือก็ก็สิไป
ตื่นหา
เจ้าคอยเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อตาทองสิได้หลายบ่ยายสิหิวน้ำแห้ง
หา
ก้างโคงก้างปลา
กินบ่
น้ำก็หมดเอามาสามขวดยายกินน้ำดีน้ำหมด
ตื่นหานัดเอา
เอิ้นหาเจ้าของรถนะ
เออ
สิไปกินน้ำออกไปกินน้ำก่อน เสียงรถบ่ เสียงหนทาง ได้ออกไปหนทางได้จ่าเด้อตาทองยังกวนอยู่ ยายหิวน้ำแห้ง ยายมาหอดรถแล้ว ยายย่างมาคนเดียว ยายว่าแต่สิบ่มาถือ หิวน้ำหิวน้ำพี่น้องกินน้ำก่อนฮ้อนฮ้อนเด้อพี่น้อง มันแห้งเลยมาหอดรถยายก็เศร้าพักผ่อนก่อน หาตาทองมา ยายปวดขาแห้งยายไปไก่ ยายเลยมาหิวน้ำนำ เลยมาถาตาทอง ขโมยเขาไปกลนมันในกัน จะคอยมาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องเต็มกระตาเลย ของเจ้าของรถ ของเมียเจ้าของรถอุ้ยพี่น้องตาทองพระท่านออกมาอยู่ นี่ออกมาแหละได้บ่เจ้า อุ้ย
บ่ได้มันหูเบิ่ง
<laughs>
แต่นอนอยู่ปูนก็ได้ได้
ไอ้เบิ่งออกมาแล้ว เบิ่งเสียใหญ่ใช้เบิ่งกระตาสุผู้สุคน นี่ <laughs> นี่พี่น้องเห็นบ่ของดอง นี่ ได้หลายสุผู้สุคนอยู่ ปาดของอีลาตีบ่ได้ซับพอหัวเลยปาดปาดปาดได้หลายสุคนอยู่นี่ก็เลยเต็มกระตา นี่ ปาดพี่น้องนี่ของตาทอง
เขากำมือเลย
นี่นี่พี่น้องเออได้หลายสุผู้สุคนอยู่ นี่
มันออกก็ได้เพราะว่าข้างใต้มันลง
อืมยายก็สิจบคลิปมากนมันไว้เพียงแค่นี้เด้อจ้าเด้อนี่ ได้สุผู้สุคนอยู่เนาะจ้าเนาะ คันชอบคลิปยายคลิปมากนมันก็อย่าลืม กดติดตามกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้ยายนี่ด้วยจ้าถ้ายายผิดพลาดประการใดยายขออภัยด้วยจ้าสวัสดีจ้ารักนะทุกคนจุ๊บจุ๊บจงคอยติดตามคลิปยายต่อไปได้ด้วยจ้ายายรักพี่น้องด้วยจ้าบ๊ายบายกอดข้อกันเลยเด้อ
เออก็ อืมตาก